เชิญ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  เชิญ เชิญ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  เชิญกินนะเชิญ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  เชิญ <laughs> ชอบใจ โอ้ ถอดก่อนถอดก่อน
เดี๋ยวมันเทิบเนาะ
โอ้ยแบบนี้ โอ้ยถอดก่อนถอดก่อน
เดี๋ยวมันเทิบ
โอ้มีแต่ขี้ดินอันนี้ สบายดีนั่งสบายดีพี่สบายดีป้าลุงพี่น้องก่อน โดย ยังอยู่บ้านน้องข้าวปุ้นน่ะ ใส่คือมาพี่ก่อนดู เป็น <laughs> เป็นได้หนาจะยังบ่เช้าบ่
เช้าแล้ว
มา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  มายาวรบกวนหน่อยเด้อว่างอยู่หรอวะ
ว่าง
ได้อยู่ได้อยู่โอเคมาน้องเตี้ยเอาจักถ้วยนะ เด้อถ้วยหนึงเอาสามถ้วยเด้อ เอาเช้าแล้วเนาะสบายด
สบายีดี
สบายดีน้องอันน่ะพี่น้องน่ะสิจำกันได้อยู่ ที่เพิ่นรถล้มน่ะอันคาเด้เช้าแล้วบ่เนาะ ขอโทษเด้อขอโทษ
แก้วอยู่
เปรี้ยวอยู่
มันบ่นำธรรมดาอยู่
ก้อย
เทื่อหน้าเอาอีกเด้อ
<laughs> ว่าเอาแล้ว
เอาแฮง
เอาเลย
<laughs> ว่าเอาแล้ว
เอาแฮงกว่านี้เด้อ
เฮ้ยแม่ไปใช้แม่ไปใช้
ว่าเอาแล้ว
อันไม่ค่อนไปใช้ซั่นเนาะ
แม่คอนมันไปเตรียมเครื่องเตรียมของไปขายเครื่องอยู่แคมป์ของ
โอ้ไปพุ่นพร้อมบ่
อ๋อ
แม่
ไปมื้อนี้บ่
ไปมื้ออื่น
เขาไปอยู่พุ่นสิไปนั่งกินน้ำเหล้าพร้อมมันน่ะ
โอ้กินนี่ก็พอแล้ว
เอาตอนแรกนี่หิวอีกได้เอาซะ
เอาผู้สาวไปลอยกระทงนำบ่
ฮะ
เอาผู้สาวไปลอยกระทงนำบ่
บ่อ้ายผมบ่อ้ายมีเมียแล้วมีครอบครัวแล้วอ้ายน่ะ
อ๋อ
เนาะจักแล้วบ่ยาวเราสิเอาบ่
ไอ้ก็มีเมีย
<laughs>
<laughs>
เอาถ้วยเท่าใดถ้วยใหญ่ถ้วยน้อย
พี่น้องเอ้ย ถ้วยน้อยก็พอแล้วเลือกถ้วยน้อยถ้วยน้อยก่อนถ้วยน้อยก่อนหรือว่าจะเอาถ้วยใหญ่บ่
ตัวน้อย ตัวน้อย
ถ้วยน้อยก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยยังสิกินบ่เบิดเนาะ
ให้ตามมากล้วยนะ
เบิด เครื่องตำเบิด
เครื่องตามเบิดแล้ว
เห็นบ่
พอดีบอลี่มา แวะหาน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยเพิ่นพาเพิ่นมาจักเทื่อ
ครั้งแรก
แม่นเห็นแต่ทางบ่เชียงลุงเฮิมเพิ่นพามากินมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสพาน้องเพิ่นมา
เลย
เลี้ยงข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย
สามถ้วย
โดยสามถ้วย
สามถ้วย
สามคน
ธรรมดา น้องเตี้ยพิเศษบ่ เบิดได้เบิดได้
กินให้เบิดกินเบิดบ่เอาพิเศษบ่
แล้วกินพิเศษตลอดแล้วมา
พิเศษ พิเศษเบิดสามก็ได้เอา
โอเค
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวบริถ้วยละ20หรอพิเศษนะ
แม่น
โอเคเอาแบบจัดเต็มเลย เอาแบบ
จะเต็มเลยบ่
ล้นถ้วยเลย
โอ้
หล่นอีหลีบัดนี้
หล่นดีๆ มันค่ำแล้วก็แถมหยิบไปโลดหยังก็ได้
โดย
แถมบ่แม่นเฮาดอกรูปอีแม่สิรู้
อีแม่เจ้าก็บ่เป็นหยังดอกเราบอกว่าเราเอามากิน
<laughs>
นี่บ่
อีดี
โอ้พักแล้วให้ลายอยู่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วจากนั้นเราก็ว่า
เอาทำน้องเคยขายเห็นแล้วเดี๋ยว
ก็ซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวสิลุบทึนบ่ได้เลยพี่น้องมือล่างแล้วบ่
ล้างกี้นี้ย่างไปล้างกี้นี่บ่เห็นบ่
<laughs> หยอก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 
อะไร
ก็เดี๋ยวเอาแล้ว
เอาเลย
เดี๋ยวซื้อ
<laughs> มีเอาแล้วอีกได้บัดนี้น้องเตี้ย ฮู้จักแล้วบ่นี่เอ้ยนี่
บ่จัก
ฮู้จักอยู่แล้วชื่อหยัง
เต้
เอ้ยแต้
ไอ้แต้
แต่ก่อนชุ่มดะบ่าวมาถ่ายคลิปเจ้าฮู้จักแล้วบ่ หรือว่าหากฮู้จักนี่
อาชื่อจักนี่แหละ
โอเคโอเคซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ต่อบ่น่ะ
แม่นแต่ต่อ
พี่น้องเอ้ย โอเคโอเค
เต้นนำคือจับบ่
บ่บ่ได้เตะคนไป
คือเนาะเฮือเตะเดี๋ยวนี้พี่น้องเตะบานกับน้องๆเพิ่นมากินนี่ โอเค
พิซซ่า
ฮะ
พิซซ่าเตะ
เจ้าฮู้จักเพิ่นบ่
จัก ไปอยู่ม.2
บ่ โอเค ของเฮาบ่ต้องเอาเลือดเด้อ เจ้าเอาบ่นะ
เอาบ่
บ่ยาเอาเนาะ
ฮะ
เอาเลือดบ่
เอาบ่เลือดอ่ะ
เด้อเลือดนี่นะแต่ค่อยว่าค่อยว่า
เอาเลือดนี่บ่ นึก
เอาเลือดนี่ได้เลือดนี่บ่มีได้
ติเอา
เลือดนี่ก็โดนแล้วนี่ซับแล้วนี่
อย่านะ อย่านะ
<laughs>
ยังไงยังเลือดอยู่
เฮงอีเยงอยู่
ยังเลือดอยู่
โดย
ยังบ่ลืมบ่
ยังบ่ลืมอยู่
อันมันจังมือน้องมันจังหายแผลจ้ะ
ทิศปลาย
ทิศปลายพุ่นเนาะ ของอ้ายบ่ต้องเอาน้ำแดงๆมันเด้อ ผมมักน้ำแดงปานใด
โดย
มักน้ำขาวๆเอาน้ำมันนะ น้ำแดงคือน้ำหยังมันฮึ
น้ำหนามันซื่อๆมันบ่ได้
น้ำพริกเผา
บ่
เอาบ่แม่นบ่
เอานะ เตือ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็ใหญ่แล้วเราว่ามันถึงไม้เบายาวแล้วบ่แม่นไม้อ้ายซ้ำเด้
เนาะ
ยืมไม้เบายาวพี่น้องเอ้ย โอเค
ฮะ
นี่ ไปนั่งท่าบ่เฮา โอเค มา
มาไม่ทุ่มมาไม่ทุ่มมาบ่
เอาไม้ทูนะเอาบ่ไม้ทู
ไม่ถู
โอเคนี่คือไม้ทู
ไม่ตะเกียบไม่ตะเกียบ
ไม้ทูหรือว่าตะเกียบ พี่น้องเอ้ย มา มาเฮ็ด ชวดเท่น <laughs> มาน้องกินน้ำกันเด้อ น้องเจ้าของห้านพี่น้องไอ้น้องเต้เนาะน้องเต้เต้ ใส่ น้ำตาลต้องใส่แบบนี้เลยบอลี
เกือบข่อยใส่
บอก พี่ โอเคแล้วก็เอากะปิใส่โอ้
พูดเดียวนี่ อ้าวลุงข่อยยักนะ
เออแม่นอีหลี กะปิลง <laughs> กะปิลงเบิดอันเลยพี่น้องเอ้ยกะปิใส่ เนาะแต่ว่าน้ำปลาบ่มีหั่นนี่เนาะ ผมบ่ได้ใช้น้ำปลาบ่
สบายดีพี่น้องบ่มีกระปุ้นเพิ่นบ่ได้ปรุง
บ่ได้ใช้น้ำปลาบ่ใช่
แม่
โอเคมาโอเค
มา
อืม
บ่ไหว
อุ้ย
เที่ยงไงนี่
เที่ยงคือกัน บ่แม่นพาน้องเตี้ยมากินนะพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน
มากินน้ำกัน
เอาน้องเตี้ยเอาคำใหญ่ๆละ1 2 3วับ วับ
กินก่อนนะเฮ้ย
โอ้ my god <laughs> อย่าไปถึงไม่เบาเนี่ย ไม่บ่เงี้ยว
ไอ้น้องเพิ่นบ่ได้กินดอกไอ้น้องเพิ่นบ่มีเบิด
เอาเลยเต็มที่เลยนะ
ดีเลย บ่อิ่มก็สั่งใหม่
บ่ต้องเกรงใจเด้อ บ่ต้องเกรงใจเอาเลย
บ่อิ่มสั่งใหม่เด้อ
แม่นนะบ่
คือแดงคือ
คือแดงคืออยู่บ่ใส่กะปิเลย มาประชันชิดประชันชิด
จะใส่สูตรใดใส่กะปิ
มา เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดคำ
มา คำแรก
เฮ้ยพริกเอาบ่นางพริก บริบ่ถึงต้องเอาวางลุ่มพริกขออภัยหลายๆ พริกเอาบ่
เอามาก็ได้
ต้องกินลายเด้อ กินยำใดก็แซ่บยำนั่นพี่น้องครับปุ่นเมคอน
บ่ได้กินจะโดนจ้ะ
เลย วับ คนบ่ ครับ
หายไปเลย
ฮะกินมาพริกเจ้ากันเนาะอีกหน่อยกันเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่
ครับ เรียบร้อย แล้วอื่น
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้องกัน บอกเลยช่วงนี้นะ มันบัง
ได้เอาไปเนาะ เบิด3 บาท
3 บาทเบิดเลยหมากเดียว อ่ะพี่น้องมา
มาได้พี่น้องเอ้ย
แซ่บๆน้องกัน มา มาพี่น้อง ครับ
น้ำ
ขอนั้นมันแม่น้อง อันว่า สิว่าหยังวะ เพิ่นไปขายอยู่แถวได้น้องอันห้านนะ ฮะ
ทางไหนได้บ้านนะ
ใกล้ลาวเจริญบ่
บ่
เจ้าฮู้จักอยู่บ่ลาวเจริญ
รู้จัก
ใกล้กันบ่ อยู่ทางไหนฟังพี่มันยับมาพี่ยับลงพุทธ
ตรงนี้งับไปนี่
เลยลาวเจริญลงไปบ่
แม่น
มาบ่จักลาวเจริญเดี๋ยวก็บ่จักสิว่าจั่งใดแล้ว
เราคนพื้นที่ใช่ไหมติ เอาเดี๋ยว มาน้องเตี้ยคำใหญ่ๆน้ำกัน ไม่ยอมได้พี่น้องเลย
ยอมบ่
หนึ่งสองสาม
จมบ่ดมปาก เอ้าขึ้นมาสองขวดมาสามคน เป็นจั่งใดน้อลูกแม่คอน บ่เหงานี่บ่ได้เด้กินข้าวแล้วก็บ่มีน้ำกินน้ำ
แบบนี้เลย
มาแล้ว
วับวับเลย
มา
มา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 
มา
มาพี่น้องมา
เป็นจังได๋ บ่มีแวะสิ
ป้าหนักเตี้ยก็มาคำทะเลาะ บ้าหนักเตี้ยก็มาคำไปป้ากินถั่วใหญ่ทำมันเนี่ย
เต็มที่เลย
มาไหน
มาแต่ในบ้านหาถามหมู่สิไปแคมของมื้ออื่น
อยู่หมองไหนหมองไหนห้านน่ะ
ว่าสิอยู่แถวพญานาคนั่นล่ะนาพัง
อ๋อพญานาคคุณบ่โอเคโอเค
วางแถวเดินหยานเด้อ พาลูกพาเมียไปกินแหน่เห็นว่านี่ก็ดีไปอยู่ใกล้ๆจ้ะ
เมื่อคืนนี่พาเมียมาเที่ยวอยู่
มา บ่ทันได้เห็นเมียเพิ่นจังจะได้
ว่าเห็นเมียเขาก็งามแล้วอ่ะ
เออก็งามแหละ งามแต่น้องแต่นี่บ่ น้องแต่ยังน้อยอันนี้บ่งามบ่น้องแต่
งามคนละแบบงามคนละแบบ
อ๋อก็งามไผงามมันเนาะว้าว
เพิ่นก็เอาผู้เดียวกันแหละ
โดย
แม่ก็บ่อันว่าเด้อดอก
มาพี่น้องเอ้ย
เออยังอันนี้จะบ่นี่นะ
เอาสบายดีเพิ่นนี่เห็นอยู่บ่นี่เปิดกล้องอยู่ได้นี่แม่เอ้ย
บ่เฮาแม่ว่าบ่ได้เปิดกล้องแม่นะหันหลังซื่อ
สิเป็นหยัง
สบายดี
สบายดีสบายดี
แม่พี่น้องทุกคน
มา
แม่กำลังมาแต่ในบ้านพุ่น ปุ่นไบคอนคือเก่าคือเดิมแล้ว
เบิดเลยพี่น้อง เบิดก่อนบ่ดีอีกอ่ะ
เกินด็อกเตอร์ น้องเตี้ยเจ้าสิเอาเบิดก่อนข่อยบ่นะ
เกี่ยวบ่จะท้องเมื่อบ่โล
มาตู้จะกินบ่
กิน
พอตู้กินบ่
กินคือกัน
เอาคนละถุงแม่ สองถุง
ท้องพิเศษหรอบ่
พิเศษบ่เพิ่นกินได้ก็คือธรรมดา
ตัวใหญ่โอเค
ถุงใหญ่รถบ่
พิเศษนั่นนะ
เดี๋ยวเอาถุงใหญ่พิเศษอะไรเจ้า
เป็นไงล่ะ
แต่เอ็นนี่บ่ได้สนใจว่าถือโทรไปเลยนะ
มา
ถ้ามึงสูบไม่เดี๋ยวบ่เห็นป่วยมากินจักเทื่อ
เอาลุงเฮอมาแล้วบ่แม่นบ่
มากินแต่บางเออมากินแต่แกง
มาไปลองไง
ก็อิ่ม บัดน้องเตี้ยครับ
โพดโพ
บ่แล้วเนาะน้องเตี้ยนี่ก็
ธรรมดาเลยนะนักกิน
เบอร์หนึ่งของลาวจัก
เบอร์หนึ่งของเรา มาพี่น้องเอ้ย มาพี่แล้วกับโบเพชรหลายพอดีกินครับ
อิ่มมาดีเลย
นี่เรามาจาก
ไอ้บัดนี้
พุ่น
ให้มา
นี่
อืม
ก็คือราคาขนม
กระสุนโรงเรียนมาเนี่ย
ให้
โดย
อันขนมอันละพันสองพันเจ้าบ่
โดย
อ๋อ
อันละสี่อันละห้า
เจ้า
อันละ10
มาพี่น้องเอ้ย เคยไปเที่ยวบุญชงเครือจักเทื่อหรือบ่เนี่ย
บ่
ยังไม่เคยไปบ่
เติมแล้วบัด
เป็นอะไร จำแน่แล้ว แน่แล้วบ่
มันจะออกทางเก่า
เป็นไง บางนี่คือ10 บาทเดียว ครับ ทั้งบ่เผ็ดไปเลยกินได้อยู่
อ่อนเนาะ
ไม่ได้ว่าอย่างเอาธรรมดา แต่พิเศษยังสิบ่อิ่มนะ
อิ่มแล้ว
แซ่บพี่น้องอ่ะ บักพริกกับเบิดดู หลายมากอยู่ อ่อนๆจะกินบาดละบะ ครับ
เรียบร้อย อิ่ม เรายังไม่ได้เลิกเรียนมายังไม่ได้กินหยังกันปะ เรื่องเรียนมาก็ใส่เลย กับข้าวปุ้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ค่ำตัวนี้ 5 โมงแล้วเนาะ
ครับ คำไว้เดี๋ยวนี้นะ แป๊บเดียวมันก็คำนะ
ไวอะดีเวลากะ
อีเบิร์ดแล้วบ่นะ นั่งดีๆล่ะนั่งดีๆนั่งลงดีๆ
เบิดแหละ
เฮ้ยนี่คือยังอยู่
พัก มันรอส่ง
มันจะบ่ได้กินผักบ่จ้ะ ให้อิ่มแล้วก็พอแล้วนะอย่าแค่นะ บอกเลยสุดๆพี่น้อง ก็ปุ่นแม่คอน บ้านธาตุหาพาบ่เห็นบัดเนี่ย
หาผาพี่ ล้างมือก่อนข้อย
ไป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 
กะปิติดมือข้อย
ไป สุดๆ
ไว้แค่นี้ ไว้แหละ
เห็ดไว้ใช่ดิ เนี่ยแต่มือเราบ่ล่างเลยไอ้วะ แจะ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 รถยี่นี่ <laughs> ลงเตี้ย ว้าเจ๋อลงเตี้ย <laughs> มันเคยเห็นอะไร
น้ำปลาบ่ได้ใส่เลย
เชะแจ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 ะ แมน
น้ำปลาบ่ได้ใส่เลยพอดี
มือโบล่างได้พี่น้องมือโบล่างในน้ำปลาบ่ต้องเปลืองน้ำปลา เค็มเลย <laughs> หยอกนะพี่น้องเด้อ จังหน่อยมีดลอยมาข้างหลังไปอย่างนี้เลย <laughs> มาบ่ยามา กล้องมาให้เลย จับกล้องมาให้เลยนะ จับมาเลย
เนาะเจ้ากันน้องเตี้ยอยู่ใกล้ๆ
เป็นอะไรล่ะ
แค่
มันจุกบ่ จุกไปถึงช่วงในบ่เอากิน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  กินน้ำนะ
อิ่มเนาะ
ผู้ผ้าผลก็มาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว
มืดคือมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
กินน้ำก่อนนะกินน้ำก่อน รถถีบจะเป็นอะไรล่ะรถถีบจะยังโอเคอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่
ลองไปเปก่อน
ฮะ
เปแหละของเป
ของน้องเป๊ะนะ เป๊ะก่อนบ่นะ
ชื่อน้ำหลังเขาเปก่อน
อิ่มบ่นางบัดนี้
เจ็บ
บ่เห็นจักสิว่าอะไรแล้วข่อยก็ได้
ถึงยังนะเป็นยังนะ
ลม
ล่มมือใด
มากี่ใน
อ๋อขาช้ำบ่นี่ ล่มมือใดน่ะนาง เบิ่งให้เบิ่งให้
เมื่อวาน
เบิ่งเอา ล่มเมื่อวานนี่
โดย
สร้างว่าแท้บาดนี้เอ้า ไปถึงได้ไดนะเบิ่งให้ พี่มาบอกแจ้งๆพี่มา มานี่ <coughs> เป็นล่มใช่มาขี้หินเพิ่นว่ะ
กระดังกี่
ป้อผมมันยังเมฆยังมางามแท้น่ะ เฮ้ยบ่ยาว โอ้ เมฆได้น่ะเนาะ งามแท้นี่เป็นอย่างนั้นน่ะนะ อุ้ย เนาะ เห็นว่าน้องเตะ เมฆยังเป็น
ยับขึ้นมายับขึ้นมา
เออ เมฆยังคือเป็นอย่างนั้น ขี่มาพี่เบิ่งขาเจ้านั่นล่ะ เป็นได้ไง อ๋อเจ้าไปล่มเนี่ยไปเตะยังจึงล่มน่ะนะ
แต่มากี่หิน
โดนไข่ อ๋อเลือดออกพร้อมบ่นี่
นางลอก
ฮะ
นางลอก
หนังลอก
โดย แกะออก
<laughs> หนังจะลอกติ เออ
ยังอันนั้นนะ บ่เป็นยังอันนั้น
ฮะ
ยังอันนั้น
ใช่ อะไรนะบ้าก็ยังงงอยู่มาแต่ใช้อะนะเมฆลอยนะ เป็นยังไง
ยับขึ้นมายับขึ้นมา
เปิดไม่ตู้เราจะเอาหอยมาขายให้อีกแล้ว เออ ไอ้ตู้ขาประจำ
ใช่
ไอ้ตู้ขายหอย พี่น้อย พุดเรายังมาขายบ้านนี้บักขี้หอยบ่
เพราะว่าใหญ่กว่าเฮาขี่รถบ่
ฮะ
ต่ำ บ่สูงขี่บ่ได้เฮา
มายังอ่ะนะไม่ตู้
อ๋อ ซื้อขายให้แม่
ทุงเท่าไรน่ะ
อันนี้บ่ถุงละ20
เจ้ามาจะใช้น่ะ
เอามาแต่อันแต่น้องเจ้า
เออหอยยังน่ะไม่ตู้ เบิ่งฮะตายแล้วบ่ตายแล้วบ่
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่มีสองถุงนี่บ่
มีสองถุงเท่านี้บ่ลูก
เออ
ซื้อช่วยแหน่ขอแหน่เงินทางเงินได้พอได้
ถือว่าขาประจำเรามาขายดีเลยพี่น้องเอ้ย ได้เงินเลยจะไปซื้อยังไม่โต
ได้เงินน่ะบ่ก็ไปซื้อ อันบักพริกปลาแดกเป็นนัวพอได้
เจ้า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  บ่เป็นหยังบ่หยังหาในซั่นน่ะ ซอย เพิ่นเอาบุญเอากุศลมาให้แล้วก็ต้องคั่วไว้เด้พี่น้องเอ้ย จื้อชุมเฮาอยู่หรอวะ
จื้อ
ขาประจำเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า
พวกลูกที่มันโคก
โดยไม่ตู้โดย
แม่เคยเห็นลูก
เมื่อในมาถึงแล้วก็ 40,000 เด้อแม่ตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเฮาสิเอาไปปล่อย มีกี่นี่สองถุงนี่หรอวะหอยน่ะ โอเคเจ้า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 ไปไปโชคดีเด้อโชคดีโชคดี โอเคน้องเตี้ยไปปล่อยหอยน้ำกันน้ำวัดนี่จังหน่อย เนาะแต่ก็เมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ร้านทหารพักแต่เจ้าก็เมียให้ทิพย์เฮา
ห้าว อยากได้ติดน้ำเหล้าอีกแหละไม่ค่อนก็ได้ โอ้ยเนาะ
เอ้า คือมาฮอดพี่แหละ
ฮะ
คือมาฮอดพี่แหละ
เมฆหรือมั้งนะมาแล้วมาแล้ว
เห็นบ่
ยืมน้ำแล้วนางเด้อ
ไปแต่เนาะ
เดี๋ยวเอากระปุ้นก่อน
มันอยู่ต่ำ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปุ่นอ่ะ
มันอยู่ต่ำมาเนี่ย
ยังบ่ได้อยู่กระปุ้นก็ได้
โอ้ยได้เลยให้น้ำแล้วนะ ใจเย็นๆกันก่อน
ใจเย็นๆดีกว่า
บ่เย็นนะคำเนี่ยเนาะ
อ้าว
อีนาง ปกติเจ้าได้หอยเจ้าจะไปเฮ็ดแนวใด
จี
ต้ม จ้ำแจ่ว ปล่อยเด้อจะหน้าเด้อ
โดย
ไปปล่อยกันนะบ่าวนี่ไปทำบุญนำกันจังหน่อยเลี้ยวปั๊บปั๊บแหละออกมาเมื่อบัดนี้ครับได้พี่น้องเอ้ย
ปล่อยอยู่
ปล่อยอยู่วัดนี่เด้อนี่ ปล่อยหอยนำกัน <laughs> บ่ยาวนี่มาหอยเด้ไปน้ำบ่อลีนี่ขึ้นเหนือกันหลายเทื่อเนาะ
เลย
ขึ้นเหนือกันหลายเทื่อแล้วบ่ยาวนี่พี่น้องเอ้ย บ่อลีเห็นชีวิตแล้วอยากปล่อยเด้ พี่น้องพอซอยได้ก็ซอย น้องมันยังหั่นกะลำบ่ได้ถอยแสดงว่าขายยังขายต่ออยู่เนาะยังบ่ได้เลิกง่ายเนาะ มีแต่ห้านเมแล้วผู้เดียวเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
ปิดเบิดแล้วเนาะ
ที่เหลือปิดหมดแล้ว เนาะ
เปิดงานเบิดแล้วจ้ะ
อิ่มแซ่บพี่น้องเอ้ยมายามใดก็แซ่บยามนั้น ปุ่นเมคอน โอเค เป็นเท่าไรทั้งเบิดเจ้าค่าเสียหาย
น้ำจักตู้
น้ำ315,000เนาะ ข่อยคิดเองก็ได้ข่อยที่ถามให้ยังกับบ่ฮู้ <laughs> 100,000 ปาโถ ที่นี่ก็เบิด40แล้วได้พี่น้องเอ้ย
เกือบ200,000
เอาทำบุญเลี้ยงน้องเตี้ย เลี้ยงพ่อตู้แม่ตู้ลาวเลี้ยงบ่ยาว
เลย
เลี้ยงตัวข่อยเอง แล้วก็ปล่อย
ปล่อยหอย
<laughs> ปล่อยหอยพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้า <laughs> โดยไม่อิ่มหนำสำราญกันได้บุญได้กุศลนำกันมานี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ โดยขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายเด้อมายามใดก็มาซอยเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า ซอยตลอดพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมไปปล่อยอยู่แคมป์ของเด้อไปขายแคมป์ของค่ะ
อันนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โดย อย่าลืมนะว่าไม่ค้อนไปขายบุญก็กี่ได้จะได้ว้าย เนาะ
ได้อยู่ดอกแม่ได้อยู่ได้อยู่บ่เป็นหยัง
แม่เปลี่ยนให้
ไปได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นหลังรถ
ไป
แม่ไปขายจังมื้อ
แม่ไปขายมื้ออื่นเสาร์อาทิตย์วันจันทร์มา
โอเค
วันจันทร์ก็มากลางคืนได้
ว่า โอเคโอเคจ้าไปไปไป
ขอบใจขอบใจ
ไปอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ดีไม่แห้งคือเก่า
ไปไปไป เจอกันพี่น้องเอ้ย ไป
ไป
พี่น้องเอ้ยเฮ้ย พาน้องเตี้ยไปทำบุญก่อน อิ่มบุญอิ่มกุศลนำกันแล้วมั้ยนี่พี่น้องเอ้ยใช้ บุ๊บ เจอกันอยู่ในวัดบ้านท่านบ่ได้ปล่อยเรื่อยอยู่ มาชะลอ
นี่บรรทัดบ่
โดยชะลอรถก่อน รถคือหลายแท้นี่พี่น้องเอ้ย
จัก
ไปปิดกล้องก่อนก็ได้บ่เนี้ยมันคือยันว่านั่น
ไปพี่น้องเอ้ย
เอ้นี่
เจ้าหม่องปอย
นี่นางนี่
นี่ดี
ก่อนนี่นั่นนี่ มามา มามาน้องเตี้ยมานะ
เลิกบ่ เลิกบ่
ปัญญาปล่อยบ่ปัญญา เอาบ่ทำบุญทำกุศลนำกันบ่
บ่เป็นหยังเคยทำแล้ว
อ๋อโอเคอันนะ พี่ก็ได้นะจะนอนนั่นมันหินมันมืน พี่เจ้าฉีกเดี๋ยวเทลงรถละ อยู่นี่ก็ได้อยู่ห่างก็ได้
เดี๋ยวหอยตาย
ฉีกเดี๋ยวเทลงบ่ผู้นั้นนะยับไปอีก ยับไปพี่
กับลูกกับรอบอยู่เนาะ
โดย เจ้าฉีกเดี๋ยวเทลงนี่รถนะ
มันก็หอย
เอาไหม นี่ดิ ตายแล้วบ่จะยังอยู่ดอกเนาะ
ตายแล้ว หอยบ่มี
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตกใจขี้หินตายไปเลย
แต่อาหารเบิดนะ
เฮ้ย เฮ้ยหน่อยเกีย เออ
เฮ้ย
เฮ้ยน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอาอะไรตัวเดียวมันคือ อยากชาแต่ฮะ มาพี่น้องเอ้ย ถือว่าอิ่มบุญอิ่มกุศลนำกัน
ได้เดี๋ยวเพิ่นไปเพิ่นดอก
แปลงเพิ่นบ่
แม่น
โอเค ไป บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เลิกบ่เนี่ย
ฮะ ลองโดดลงเลยบ่
เรื่องบ่ ฮะ
<laughs> ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลลี่เอง
เย็นจุ่มน้ำตาย
ยันตัวน้ำได้
โหดไว้นี่แหละ
<laughs> กับน้องเตี้ยเนาะ ขอจบคลิปอยู่หนองน้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ยไปสบายดีเตี้ย
สบายด
เดี๋ยวอิ่มบุญีอิ่มกุศลนำกันได้อพี่น้องเด้อเจ้าไปไปบ๊ายบายเนาะ
เลิก